สดใหม่ไทยแลนด์ เมื่อข่าวมีอะไรมากกว่าที่คุณคิด
คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญค่ะ เป็นนางเอกสาวสวยนะคะ น้องแนนค่ะสวัสดีค่ะน้องแน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
น
ะ
ะ
เล่นละครแรกเขาด้วยเออ
ค่ะ
ผู้กองยอดรัก
อุกยักษ์รัก
โอ้โฮ จำได้
นานมากเลยอ่ะ
ยี่สิบ ปีผ่านไปค่ะ
โอ้โฮ
แนนแต่พี่มีปัญหาพี่กุ้มใจว่าเจอแนนปุ๊บก็ต้องถามเรื่องนี้เด็ดเรื่องความงามเลย
อะไรคะ ค่ะ
คือพี่เนี่ยนะมีร่องรอยคือรอยต่างๆ
อา
อ
ใช่ไหม
จริง
ร่องรอยบนืหน้าพี่อะอยากจะไปเติมฟิลเลอร์
ม อืม
ให้มันเต็มแต่นี้มันอันตรายมากเพราะการเติมฟิลเลอร์เนี่ยถ้าเกิดหมอไม่ดีเนี่ยอาจจะตาบอดได้หรือเน่าได้แต่แนนไม่มีรอยเลยอะ
ค่ะ ถูก ถูกต้อง ไม่มีรอยเหรอคะ
ทำยังไง
จริงๆ ก็มีปัญหาผิวเหมือนกันค่ะ เพราะว่าอายุเกิน
อืม
สามสิบห้า up ไปแล้ว
ค่ะ
ผิวมันก็จะเริ่มหย่อนคล้อย มีริ้วรอย เวลายิ้มเราไม่ค่อยกล้ายิ้มใช่ไหม
อืม
เออ
เพราะกลัวจะเห็นรอยแตก
อ่า
ยิ่งมีรอยเราก็ยิ่งปกปิดเยอะ แต่แป้งเนี่ยมันแค่แก้ปัญหาได้ชั่วคราวเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
จริงๆ ริ้วรอยเนี่ยมันปกปิดไม่ได้หรอก ถ้ายิ้มก็ต้องเห็นชัดเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยต้องเวลายิ้มก็ต้องแบบมองตาแล้วก็
ยิ้มตึง
อ่
ๆ
ยิ้มเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะยิ้มไปก็ต้องล็อกหน้าตัวเองไป
าพยายามหน่อยอ่า
เออ
เออ
นั่นเอง แต่ว่าโชคดีค่ะ ตอนหลังมาเจอตัวครีมฟิลเลอร์ที่ไม่ต้องฉีดเข้าไป
ฮะ
ครีมฟิลเลอร์
ถูกต้องค่ะ
มันเป็นครีมอืม
เหรอมันคือยังไงอะคะ?
มันเรียกว่า Oxziz ครีมฟิลเลอร์นะคะ นวัตกรรมเพื่อความสาวมันจะเป็นการเติมความชุ่มชื้นเข้าไปที่ผิวเรานะ
มันเป็นยังไงอ่ะ
มันต้องใช้เข็มหรือเปล่าพี่?
คะริ้วรอยก็จางลง ไม่ต้องค่ะ เป็นซอง ไม่ได้ไม่ต้องมี
อ้อสบายใจ
เป็นแบบไหนอะน้องแนนดูที่แบบนี้ป่ะ
เข็มอะไรเลย นี่เลยค่ะ เป็นแบบนี้เลย เป็นซองแบบนี้
อ๋อถ้าคน
อ๋อ อ๋อ
อืม
กลัวเข็มกลัวอะไรก็ใช้ได้
อันนี้คือ คือ
ใช่
ครีมฟิลเลอร์
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นวัตกรรมเพื่อความสาวค่ะพี่ก้อง
แล้วมันยังไงมันเติมยังไงลูกไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจใช่ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีส่วนผสมของ
แค่เออ
Garden Nasturtium นะคะ แล้วก็สาหร่ายหิมะ ซึ่งตัวนี้เขาจะเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว เป็นการนำพาออกซิเจนเข้าสู่ผิวหนังของเรา
อืม
ค่ะ
นะคะ
อืม
รวมถึงอะซิติลกลูตามีนตัวนี้เป็นนวัตกรรมจากเกาหลีนะคะซึ่งจะเป็นการกระตุ้นในการสร้างคอลลาเจนเข้าสู่ผิวหนังของเราด้วย
อือฮึ ค่ะ
จะมีโมเลกุลที่เล็กกว่าไฮยาลูรอนิกถึง
อืม
สามร้อยสี่สิบสอง
โอ้โฮ
เท่าเพราะฉะนั้นเวลาทาไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะ
อ๋อ ซึมไปเลย
ซึมซึมใช่จะซึมเร็วเข้าไปสู่ผิวเราเลย
ซึมไปเลย
นี่
นะคะ
เออ
พี่ศึกษาข้อมูลก่อนที่พี่จะใช้ใช่ไหม ดู ดูแบบรู้จริงมากเลยอะ
ศึกษาข้อมูลเพราะว่าก่อนจะใช้เนี่ยมีคนเอาคลิปวิดีโอมาให้เราดูก่อนว่ามีคุณยายอายุ
ค่ะ
เจ็ดสิบ ปีเนี่ยนะคะ
เออ
คือเขาสามารถที่จะกลับมาสาวแล้วก็เต่งตึงได้ให้เราดูก่อนใช้เราก็แบบจริงเหรอตอนแรกเราก็ไม่เชื่อเราก็แบบไม่ใช่มั้งแต่พอดูแล้วเชื่อมาว่าขอลองใช้เลย
เออ
ไม่ใช่ตัดต่อใช่ไหม
อันเนี้ยเหรอคะ
ไม่ใช่ดูเลยค่ะดูคลิปคุณยายเลยค่ะ
นี่ไงเออเออ
คือคุณยายมีปัญหาอะไรพี่แนนลองพูดให้ฟังหน่อย
เท่าที่เห็นเห็นไหมคะ ปัญหา
ถุงใต้ตา
ริ้วรอยถุงใต้ตานี่อย่างบวมอ่ะใช่แล้วก็มีริ้วรอยร่องแก้มหย่อนคล้อยหย่อนคล้อยด้วย
คือมันทั้งหย่อนด้วย
แล้วก็มีตีนกาด้วยนะคะ คือหลังจากใช้เนี่ยคุณยายดูตึงอย่างเห็นได้ชัดเลยอะเราก็เลยแบบเอ๊ะงั้นเราต้องขอลองบ้างขนาดคุณยายยังดูสาวขึ้นได้เราเองก็สวยได้ไม่แพ้กัน
โอ้ อ๋อ
อืม
อืม
วิธีการใช้ยังไงฮะน้องแนน
เวลาใช้ก็ฉีกซองมานะคะ แล้วก็ทาบริเวณที่มีปัญหาอย่างนี้
ก่อนคือใช้ตอนไหนพี่ก่อนแต่งหน้าหรือว่าก่อนนอนหรืออะไรยังไง
ใช้ก่อนแต่งหน้าจุดที่มีริ้วรอยทาได้เลยนะคะแบบนี้
สมมติพอเราล้างหน้าเสร็จเช็ดหน้าให้แห้งก่อนเราจะต้องลงเครื่องสำอาง
อ่า
makeup ใช้ตัวนี้ลงที่เราเป็นร่อง
ใช่ เป็นร่องเป็นรอยทาได้เลยนะคะ
ลงไว้กี่นาที
รอยหน้าผากรอยตีนการอบดวงตาได้หมดเลยค่ะ
แล้วก็ค่อย makeup
ใช่ แต่จริงๆจะบอกว่าให้ใช้ให้หมดนะคะ เพราะว่าตัวนี้ครีมตัวนี้จะทำปฏิกิริยากับออกซิเจน เพราะฉะนั้นใช้ให้หมดเลยไม่ต้องเก็บอืม
พอเปิดทิ้งไว้ไม่ใช่ว่าพอคุณใช้ไปแค่ครึ่งซองเสียดายกลัวแพงห่อไว้เสียเลย
ค่ะ อืม เพราะว่ามันเป็นส่วนผสมของธรรมชาติทั้งหมด
ซองนี้จึงใช้ว่าครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ ก็ทาเข้าไปบริเวณริ้วรอยเท่านั้นแหละค่ะ ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด
แล้วก็แต่งหน้าเข้าไปได้เลย
ถูกต้องมันจะเป็นการเติมความชุ่มชื้นเข้าสู่ผิวนะคะ ริ้วรอยที่มีก็จะจางลงค่ะอืมเพราะ
อืม ทุกร่องรอยหน้าผาก
ได้หมดหน้าผากร่องแก้มใต้ตารอยเหี่ยวย่นตีนกา
นี่ดูสินี่ดิ เออ
ตาขอบตาที่บวมช้ำได้หมดเลยเพราะผู้หญิงเราอย่างแนนเนี่ยเพิ่งคลอดลูกมา
อืม
เพราะฉะนั้นลูกก็จะดึงเอาใช่มันเหนื่อยด้วย
เหนื่อยอะ เราเหนื่อยเราเราก็โทรม
ตื่นทุกสามชั่วโมงมาให้นมลูกนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีริ้วรอยเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดรวมถึงว่าลูกจะดึงเอาแคลเซียมที่อยู่ในร่างกาย
อืม
ดึงเอาคอลลาเจน
ค่ะ
ดึงเอาความชุ่มชื้นของผิวหนังเราไปหมดเนี่ยตอน้นี้ลูกแบบว่า
โอ
อื
ตานี่
เพิ่ง
มมา
คือ
คลอดจ้าอุ้ยพี่
แนนโอ
หย่อนย้อยคล้อยเลย
ใช่ค่ะ
้
ก็มีทางแก้ก็เลยต้องไปหาครีมบำรุง แต่ครีมทั่วไปมันบอกว่าเห็นผลช้า ตัวเราเองก็ไม่อยากจะไปฉีดฟิลเลอร์เข้าร่างกายอย่างที่พี่ก้องบอก
ใช่สิแพงด้วยเจ็บด้วย
ไม่อยากจะไปฉีดโบท็อกซ์เจ็บด้วยเราก็ไม่รู้ว่าผลข้างเคียงเป็นยังไง
ฟิลเลอร์เนี่ยอันตรายนะ
อันตรายด้วย
อันตรายมากมีสเตียรอยด์อืม
ฉีดไม่เป็นนี่นะคะบอกก่อนนะคะอาจจะทำให้เส้นเลือดตีบได้หรือเน่าได้หรือตาบอดได้
ใช่ค่ะ
เออ
เออ
ก็อย่างที่บอกว่ามารู้จักกับนวัตกรรมใหม่ Oxziz Cream Filler นี่แหละค่ะดูตอนนี้ก็เรียกว่าหน้าคือดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
คือสิ่งที่สาวๆสังเกตแล้วก็
อืม
อืม
สนใจคือถ้าสมมติทาไปแล้วปุ๊บพอเวลาทา makeup มันจะเป็นขุยไหม
ไม่เป็นค่ะ
เพราะบางครั้งถ้าทาไปแล้วเป็นขุยแล้วคนมาผู้ชายมาคุยใกล้ๆนี่ไม่ได้นะ
เห็นใช่ไหม ไม่เป็นเพราะว่าไม่ใช่กาว ปกติเนี่ยเราจะครีมตัวอื่นเนี่ยจะเป็นกาวนะคะแต่ตัวนี้จะเป็นครีมบำรุงแล้วก็
อ่า ลองได้ไหม
ตายแล้ว
ให้ความชุ่มชื้น
คะ
โอ
เหมือนกัน
ให้ให้ลอง้ได้ใช่ไหม
อยากรู้ใช่ไหมคะอ่าได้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 ค่ะ
นี่โทษนะแพ็กเกจเก๋มากเลยน้องแนนแพ็กเกจเป็นกล่องอย่างซื้ออย่างนี้ใช่ไหมลูก
ซื้อทั้งกล่องค่ะ
นี่อย่างนี้จะเป็นอย่างนี้นะคะอย่างนี้นะคะแล้วก็ต่อเปิดอย่างนี้ค่ะ
อุ้ย สวยอะพี่ก้อง
ใช
เก๋มา
่
กเนี่ยค่ะ
นี่ให้น้องใหม่ลอง
เนี่ยเก๋มาก
เออเออ
ค่ะ
แต่พี่ลองด้วยพี่ลองด้วยน้องแนน
ได้ค่ะ นี่ไม่ใช่กาวนะคะ
โอ้
เป็นครีมที่ให้ความชุ่มชื้นในตัวเดียวอืม
นี่นะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะนี่ค่ะ
เออมันรู้สึกได้เลยค่ะว่า
เดี๋ยว เออ
ซึมมะซึมเร็วมะ
ว่า
เดี๋ยวไม่ทามือหรอกค่ะเสียดายของค่ะ
มันมันนุ่ม
อ๋อทาคอดีกว่าคอจะได้ตึงนะ
โทษ
ก็มือหนูเหี่ยวไงพี่หนูก็
คะ ถูก
อีกหน่อย
ต้องลอง
ต้อง
สิคะแนนอีกหน่อยค่ะ
มือ
เอาอีกหน่อยละคะได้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 
พี่ก้องคะถ้าจะลองขนาดนั้นซื้อไปเลยค่ะกล่องหนึ่ง
อุ้ยฉันชอบกลิ่นนะแนน
ค่ะ โมเลกุลมันเล็กมากค่ะ
เฮ้ยกลิ่นมันดีมากแล้วมันแล้วตัว
กลิ่นสะอาดกลิ่น
ตัวเนื้อตัว
อืม
ผู้ดี
เนื้อครีมเบามากเลยนะเนี่ย
ถูกต้องกลิ่นดี
คือมันมีความรู้สึกว่าเหมือนจะหนาแต่ไม่หนาเหมือนจะเหนียวแต่นุ่ม
อืม ใช่ค่ะ
แนนใช้นี่คือตบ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 ใช่ไหม
จริง ๆ ตรงเน้นตรงที่มีริ้วรอยคอพี่ก้องมีรอยเหรอ
เออ
ทาไปแค่ชอบ
อ๋อโอเค ได้เวลาใช้ก็อย่างนี้ แตะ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 ขึ้นอย่างนี้นะคะอืม
คนอายุเท่าไหร่ควรจะใช้อะพี่แบบประมาณ
จริง ๆ แล้วก็ผู้หญิง สามสิบ อัพก็จะเริ่มมีปัญหาแล้ว จริงๆแล้วก็ใช้ได้หมดอะค่ะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
เออ
ผู้ชายก็มีปัญหาเหมือนกันนะ บางคนบอกว่า อุ๊ย มีรอยตีนกา มีรอยคล้ำใต้ตา ใช้ได้ทั้งหญิงและชายไม่ต้องอายนะ
อ๋อรอยค้ำก็ได้ด้วย
อุ้ย
ได้ค่ะ รอยคล้ำก็ได้ได้ค่ะ
รอยค้ำได้ด้วยเหรอโอ้
พี่
ที่
แนนขา
ก้องรู้สึก
มีปัญหาได้
รู้สึก
ยังไง
หมดเลย
เลยค่ะลูก
ว่า
โอ้ลูกพอทาปุ๊บมันมีความรู้สึกเกิดขึ้นมาเลยอะลูก
มันเหมือนเป็นเติมเต็มริ้วรอยนะคะ
อืม
ให้มันมีความนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นนะคะ
แล้วชอบตรงไหนรู้ไหมมันเนื้อครีมมันสัมผัสได้เบามาแล้วมันก็
อืม
รู้สึกเลยอะมันเข้าไปเร็วมากเลยอะ
เกลี่ยง่ายเกลี่ยง่าย
อืม
เออเนี่ยดีมากเลยอะ
เขาถึงบอกว่าเป็นครีมฟิลเลอร์นวัตกรรมเพื่อความสาวนะคะ
ต้องใช้ทุกวันไหมคะ
เนี่ยใช้ทุกวันค่ะ ที่บอกว่าใครที่กลัวว่ายืนข้างสามีแล้วดูแก่เพราะผู้หญิงเราเนี่ยอายุจะไปเร็วกว่าสามีมากจะดูแก่กว่าผู้ชายเยอะนะคะ คราวนี้ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เราจะสามารถที่จะยืนเคียงข้างสามีได้อย่างภาคภูมิใจว่าเราสาวแล้วก็เราสวยนะคะ
อืม มีคนสนใจแล้วเนี่ย
กี่บาทเนี่ยกล่องหนึ่งกี่บาท
เริ่มสนใจ
<laughs> เริ่มสนใจแล้ว
กล่องหนึ่งนะคะ ปกติ สองพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ แต่วันนี้นะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด มอบให้ค่ะ ให้เท่านี้
ฮะ
สองพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ
อ๋อถ้าเกิดซื้อปกติกล่องหนึ่งเนี่ยสองพันเจ็ด
อืม อันนี้ สองพันเจ็ดร้อย
แต่วันนี้หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดมอบให้
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ สามสิบ สายแรกนะคะ โทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ตรงนี้เท่านี้ สองพันเจ็ดร้อยบาท
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อ้าวโหให้
ค่ะเออ ก็เหมือนซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ใช่
ให้กี่สาย
สามสิบ สายแรกค่ะ
จัดส่งฟรีไหม
จัดส่งฟรีค่ะ
โอ
ทั่วประเทศ
ทั่วป้
ย
เลย
ระเทศเลย ไม่ได้มาเมาส์อย่างเดียว เรามีภาพผู้ใช้จริงมาให้ดูด้วยว่าเออ
อืม อ่ะ
มีคนใช้จริงแล้วเขาเห็นผลยังไงนะคะ มาให้ชมกันค่ะ
ค่ะ แต่มีผู้ใช้จริงขอดูหน่อยค่ะผู้ใช้จริงนะคะหลายคนเลยใช่ไหมอ๋อนี่ก็เห็น
ใช่
โอ
อืม
ชัดเลย้นะ
เห็นชัดใต้
ชัดเนาะ
ตาย
ตา
ใต้ตา
แล้ว
กับร่องน้ำ
เห็นชัด
โอ
หมาก
ริ้วรอยเห็นชัด ร่อ้งแก้มเห็นชัดนะคะ หน้าผากที่มีรอย
ตายแล้ว
เออ
ย่นตรงหัวคิ้วก็เห็นชัดมันยกขึ้นมาจริงๆใช่ค่ะ
คือจากที่มันลึกมันก็จะตื้นลง ถูกไหมคะ
มันดูหน้าสว่างขึ้นด้วยนะ
โอ้โอ้ดีนี่ผู้ชายนี่ผู้ชาย
มี คุณพี่ผู้ชายก็มีเห็นมาเออ
ตีนกา
น้อง น้องใหม่ดูออกเลย
โอ
บอกอีกนิดนึง้ค่ะน้องแนนขาตัวนี้นะคะชื่อ
ค่ะ Oxziz Cream Filler ค่ะ นวัตกรรมเพื่อความสาว
Oxis Cream Filler นวัตกรรมเพื่อความสาว
ค่ะ ใช
อัน่นี้ช่วยอะไรได้บ้าง
ช่วยในเรื่องของการเติมเต็มผิวที่เหี่ยวย่นนะคะ แล้วก็ขาดความนุ่มชุ่มชื้นนะคะ ให้ยกกระชับขึ้นมา ให้คืนความสาวไปสู่ผิวค่ะ
ได้บริเวณไหนบ้างคะ
ได้บริเวณใต้ตานะคะ บริเวณตีนกานะคะ หน้าผากก็ได้ ร่องแก้มก็ได้ เรียกว่าได้ทั้งหน้าบริเวณที่คุณมีริ้วรอยนั่นเองค่ะอยาก
อืม
ค่ะ
จะแนะนำให้ใช้จริงๆ เพราะว่าเราจะได้สวยโดยที่ไม่ต้องพึ่งศัลยกรรม อื
<laughs> ชอบชอบ
ม
แนนใช้เองด้วยใช่ไหมคะ
ใช้เองด้วยค่ะ
โอ้ถ้าเกิดน้องแนนใช้เองแสดงว่าต้องของดีจริงเพราะแนนเป็นคนเลือกมาก
กล้าการันต
ใช่
ี
ถ้าไม่ดีแกไม่กล้าพูดแน่นอน
ไม่กล้าพูด ไม่กล้าพูด อันนี้ดีจริงๆ ลองใช้แล้ว
ปกติกล่องนี้ถ้าคุณซื้อข้างนอก
ค่ะ
สองพันเจ็ดร้อย
สองพันเจ็ดร้อยค่ะ
ใช่
วันนี้ค่ะน้องแนน
วันนี้ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ สามสิบ สายแรกให้ สอง กล่องนี้ในราคา สองพันเจ็ดร้อย บาทที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด เท่านั้นค่ะ
แค่เพียงแค่สามสิบสายนะคะเพียงแค่ไม่สามสิบสายนะคุณผู้ชมขาบอกก่อนนะคะว่าสิ่งนี้นะคะน้องแนน
ใช่
ใช
ใช้เอง่
ค่ะ
ถ้าไม่ดีจริงน้องแนนไม่กล้ามาแนะนำแล้วก็บอกวิธีการใช้ง่ายๆมากเลยหนึ่งซองเล็กๆนี่นะคะก็ใช้ต่อหนึ่งครั้ง
ไม่กล้าบอกต่อค่ะ ค่ะ
ตบตรงที่เป็นรอยต่างๆ
ใช่
นะคะตบให้ซึมไปแล้วก็มันก็จะมีเดี๋ยวก็จะรู้สึกได้เอง
ถูกต้อง
ใช่รู้สึกได้
ว่าเราก็จะเกิดความเป็นไงบ้างเติมเต็มในหน้าตาของเรา
ใช่และทุกอย่างเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมด
ฟูขึ้น
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวอันตรายที่จะเกิดขึ้นเลยนะ
ไม่มีเคมี
ใช่ค่ะ
คะไม่มีเคมี
ปกติกล่องนี้นะคะกล่องเดียวเนี่ย สองพันเจ็ดร้อย
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้แนนบอกว่าแนนมาพิเศษสุดเลยหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดมอบให้
สามสิบสาย
ค่ะ
สามสิบสาย สองกล่องนี้ในราคาสองพันเจ็ดร้อยก็คือซื้อหนึ่ง
สองพันเจ็ดร้อยเท่านั้น
แถม
แถม
แถมหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งค่ะ
ให้กี่สายคะแนน
สามสิบ สายค่ะ เพราะฉะนั้นรีบโทรตอนนี้เลยนะคะ
โทรที่เบอร์
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ
จัดส่งฟรีไหมคะ
จัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
อีกนิดนึงค่ะ ฝากคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ฝากเลยนะคะว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของริ้วรอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยตีนกานะคะ รอยเหี่ยวย่นนะคะ รอยใต้ตา รอยคล้ำใต้ตา ร่องแก้มนะคะ สามารถใช้ Oxziz Cream Filler ช่วยคุณได้จริงๆค่ะ
ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ใช้ได้เลยนะคะ
ใช้ได้เลย
รีบใช้ตอนนี้นะคะ ก่อนที่ปัญหาของคุณจะหมดทางแก้นะคะ แก้ก่อนค่ะเพราะงั้นเดี๋ยวแก้พอพอ
ค่ะ สาย
ไม่ได้
หน่อยแก้
ไปแล้วแก้
สายไป
แก้ไม่ทัน
ไม่ทัน
สาย
แล้ว
มีรอยขึ้นมาแล้ว
ไป
นะคะ
เติมไม่ได้อืม
ค่ะออกซิสอันนี้นะคะปกติกล่องหนึ่ง สองพันเจ็ดร้อย วันนี้หนึ่งแถมหนึ่ง
แถมหนึ่ง
สองพันเจ็ดร้อย ได้สองกล่องเลย
ใช
ค่ะ
่
นะคะ เพียงแค่สามสิบ
สามสิบสาย
สายเท่านั้น หมายเลขหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดกดไปเลยจัดส่งฟรีทั่วประเทศ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ทั่วประเทศเลย
ค่ะ
ขอบคุณน้องแนนค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะทีนี้พี่ก้องเขาก็รู้แล้วว่าไม่ต้องทำศัลยกรรมแล้ว
ค่ะ เออไม่ต้องก็อย่าไป
เออ
ประหยัดด้วยปลอดภัยด้วยขอบคุณนะคะ
ทำนะ อย่าไปทำอืม ค่ะ
เดี๋ยวใหม่ก็ร่วมใช้กับพี่ก้อง
ค่ะ
ให้
ได้
เออ
พี่ก้องซื้อ
เลยค่ะ
ใหม่เอาอันที่แถม
เดี๋ยวขโมยเลยเนี่ยขโมยเลย
เออเออโอเคโอเค
อ่ะ คุณผู้ชมค่ะ ได้รู้เคล็ดลับดีๆไปแล้ว อย่าลืมนะคะ ที่โทรไปเลยค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เวลาของสดใหม่ไทยแลนด์หมดลงแล้วค่ะ เจอกันเหมือนเดิมค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อด้วยค่ะ วันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สดใหม่ไทยแลนด์ เมื่อข่าวมีอะไรมากกว่าที่คุณคิด